มีส่วนถูกครับ ยานอนหลับเนี่ยตัวยาไม่ใช่ยานอนหลับจริงๆ ตัวยาเนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่ายาคลายกังวล
ค่ะ
เพียงแต่เราเอาผลข้างเคียงของยาคลายกังวลตัวเนี้ยซึ่งผลข้างเคียงของเขาคือทำให้เราง่วง
อืม
เอามาใช้ในการนอนหลับ ทีนี้ปัญหาที่มันตามมาคือ ยาพวกนี้ควรจะใช้ในระยะเวลาสั้นๆ เช่น บางคนเปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนเวลาข้าม time zone
อืม
ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องเครียด วิตกกังวล เขาอาจจะมีอาการแค่ช่วงสั้นๆ กลุ่มนี้พิจารณาใช้กลุ่มยาเหล่านี้ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้โดยเฉพาะคนที่เป็นยาวๆ เป็นนานๆ
อืม
เป็นต่อเนื่องเนี่ย จะเกิดปัญหาตามมาคือเกิดการติดยา ติดยาในที่นี้เขาจะไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบติดยาเหมือนคนอยากยาหยุดยาไม่ได้ต้องเสพอะไรไม่ใช่ขนาดนั้น
อืม
ลักษณะการติดของเขาคือเขาใช้ยาจนระบบการทำงานของสมองเราที่จะนอนเนี่ยทำเองไม่ได้
อ่ะ
สุดท้ายพอทานมานานๆพอหยุดยาปั๊บนอนไม่หลับ
อืม
กลายเป็นว่าต้องใช้ยาตลอด
อืม
พอทานจากตอนแรกที่ใช้ขนาดน้อยๆขนาดต่ำๆก็หลับได้หลับดีช่วงแรกๆพอใช้ใช้ไปเริ่มไม่หลับละต้องใช้ยาขนาดสูงขึ้นอาจจะต้องใช้ยาตัวที่2ตัวที่3ไล่ไปเรื่อยๆสุดท้ายปัญหาตามมาคือพอเวลาติดนานๆเนี่ยยาพวกนี้สุดท้ายแล้วก็จะไม่ได้ผลเกือบทุกตัวเลยนะครับหลายๆเคสเนี่ยกว่าจะมาหาเนี่ยลำบากแล้ว
อืม